สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถเอาไปใช้งานนะครับ และก็ไม่อยากได้รถทรงเก่าๆ ปีเก่าๆ แต่ก็เน้นที่ราคาอีกว่าราคาไม่แรง ผมขอเชิญชวนและนำเสนอนะครับ ให้พี่น้องลองมาพิจารณาในส่วนของอดีตแท็กซี่ปลดป้ายดูบ้างนะครับ คันนี้อดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด สภาพสวยงามนะครับ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดหก นะครับ ปรับเป็นน้ำมันล้วนแล้วนะครับ สวยงามครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อย ใส่ชุดแต่งมารอบคันนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจสมาชิกกันบ้างหรือไม่นะครับ หาเอาไว้ใช้งานได้ทรงนี้ปีแบบนี้สภาพนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครกังวลเรื่องเครื่องยนต์ก็ไปทดลองขับไปตรวจสอบสภาพนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดู และถ้ามันยังทำงานได้ใช้งานได้ปกติ ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะตัวนี้ดูแลไม่แพงครับ อะไรหาง่ายครับ ลองชมลองศึกษาดูก่อนได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ มีอะไหล่ทั้งเชียงกง Lazada Shopee ตามร้านต่างๆ มีเยอะมากๆครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูนะครับ ถ้าชอบจริง เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ สนใจให้พิจารณาไปทดลองขับนะครับ ท่านจะได้สภาพสวยๆ ที่เขาปรับมาให้แล้วนะครับ บิวภายในมาทำสีมาให้แล้ว แล้วเครื่องยนต์กับช่วงล่างเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่พังเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับ ไปได้แน่นอน ลองชมดูได้ แล้วถ้าเราไปเช็คแล้วมันสมบูรณ์ก็น่าสนใจครับ ยังไงตัวนี้ก็ดูแลไม่แพงครับ ถ้าเราคัดรถมาในสภาพที่งามๆ ที่เหลือก็แค่ดูแลตามอายุงานของอะไหล่เท่านั้นแหละครับ ลองชมลองตัดสินใจดูนะครับ ผมก็เอามาฝากนะครับ เห็นมันสวยทำไว้สมบูรณ์ดี ขึ้นอยู่กับว่างบเราพร้อมและชอบแบบไหน อย่างเช่น เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเราไม่เล่นรถปี สิบเอ็ด แบบแท็กซี่ปลดป้าย เราอาจจะไปได้เอาติดปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง นั่นแหละครับ มันจะห่างกัน สิบ ปีเลยนะครับ ลองชมดูได้สนใจทรง สนใจสภาพ สนใจปี ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมและตัดสินใจดูนะครับ ดูสภาพนะครับ ห้องเครื่องเงางามดำมืดเลยครับ ดูดี ที่เหลือไปสตาร์ทเครื่องท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองชมดูได้ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบนะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้ เอาไปใช้งานก็ไม่น่าจะเจ็บปวดมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราคัดรถในสภาพที่มันงามๆนะครับ ตัวนี้ภาษีก็นู่นนะกันยาครับยังไม่ขาดเลย อ่าอ่านไม่ทันภาพครับ รอขออภัย นี่ครับ ชมต่อครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจให้ตัดสินใจนะครับ ไปทดลองขับ มันจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนเลยครับ อ่าหลายคนอาจจะกังวล โอ้ มันเป็นแท็กซี่วิ่งมาเยอะ วิ่งมาเป็นแสนโล โอ้ อย่าไปกังวลครับ รถมันก็ต้องใช้งานต้องเปลี่ยนอะไหล่กันอยู่แล้วละครับ ถ้าเราเน้นในงบเบาๆ